ในคลิปวิดีโอนี้แก๊งอีว่าวจะมาล่าผีเจ้าจัมโบ้แบนแบนตัวอ้วนแอกแกกแกกฉันอยู่ในนี้สบายดีแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมจะเป็นความกรุณาที่คุณอย่างเบื้องสูงอย่างหาที่สุดมิได้กดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคนดูจะเป็นการขอบคุณอย่างมากๆเลยขอบคุณมากเลยแล้วก็ไปดูกันเลยอืม
เอ้ย
เฮ้ย วันนี้อารมณ์ดี
กินไก่มาด้วยเหรอซื้อมาจากไก่มาจากไหนอ่ะ
อ๋อหน้าปากซอยตรงข้างหน้านายนี่เอง
ตาขาดแล้วเอง
มันเล็กจังเลยมันไม่เห็นใหญ่เหมือนปกติเลยอะ
เอ้ยอย่าคิดไปเองสิเนี่ยแหละไซส์ปกติแล้วเพราะว่าเราอยู่ในโลกยักษ์ยังไงล่ะ
โลกยักษ์อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วว่าเราอยู่ในโลกยักษ์ในคลิปนี้เราจะมาล่าผีกันห่างหายจากการล่าผีนานนานมากๆเลยใช่แล้ววันนี้เรามาในเอ่อดูเหมือนว่าจะเป็นร้านขายของเล่นนะคนดูปราบผีที่มันเป็นตัวดีน้ำมันของเล่นด้วยเราได้ต้องแต่งตัวเหมือนตุ๊กตามาเพื่อความแนบเนียน
ฉันเป็นตุ๊กตาอยู่แล้วตลอดไป
เต้นสักรอบเต้นอีกสักรอบเต้นแก้เขินเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไร
คิดอะไรไม่ออกสมองตัน
แต่อันนี้คิดออกแน่นอนน้องผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปวิดีโอที่แล้วยินดีด้วย เอาละเอาละคำถามในคลิปนี้นอนมัสคอตก็พร้อมที่จะเอามาให้แล้วมาเลยนอนมัสคอตอาฮ่าคำถามอยู่บนหน้าจอแล้วคำถามมีอยู่ว่าถ้าคนดูเจอเจ้าจัมโบ้อ้วนจากแบนแบนคนดูจะมีวิธีปราบมันอย่างไร อุตะอุตะลงไปตอบกันข้างล่างเยอะๆนอนมัสคอตรอเลือกคำตอบอยู่เต้นปิดท้าย อันนี้เออเออเออ นั่นก็คือเด็กที่เห็นร้านขายของเล่น
<laughs>
นั่นก็คือปฏิกิริยาของเด็กที่เห็นร้านขายของเล่นไหม
โอ้แล้ววิ่งมาแต่เขาโดนแม่กระฉุดไปอยู่
แต่แต่โดนแม่แม่ลากว่าอยู่ไม่สามารถมาร้านขายของเล่นได้
เราท้าผีเรามาจับคนร้ายกัน
รถขายปริศนาผีเราจะมาขายปริศนากันว่าที่นี่เป็นผีจริงหรือว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งหลอกลวงขึ้นมาและนี่ก็คือลูกค้าที่ห่างหายไปนานเราถ่ายคอนเทนต์ปราบผีเราลืมคอนเซปต์นี้ไปเลยคือคอนเซปต์ลูกค้า
ใช่เรามัวปราบแบบไร้เป้าหมาย
ปราบแบบไร้เป้าหมายและลืมเลยว่ามันต้องมีลูกค้าพับเพื่อนคนนี้มาด้วยนางคนนี้ไม่ใช้อาวุธแต่ว่าใช้จิตสัมผัส
คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหม
รู้ไหมผีอยู่ไหน
แล้วเราจะไปหากันข้างในยังไงล่ะก่อนอื่นแกจะต้องสื่อสารกับลูกค้าก่อน
โอ้โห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 ว้า
ลูกลูกค้าบอกว่าอะไร
ลูกค้าบอกว่ามันมีก้อนเขียวๆบางอย่างคานเข้าไปในเนี้ยแล้วมันก็หายไปเลยพร้อมกับมันขโมยแบบปิ้งลูกค้าไปด้วย
หาของที่ใช้ในการสัมผัสผี
เดี๋ยวนะฉันเพิ่งสังเกตมีใครทำน้ำเขียวหกตรงนี้
นี่อาจจะเป็นเบาะแส
ว้าวตัวละลายแล้วสินะปิดคดี
โอ้ย
เฮ้ยเจ็บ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 
นี่แหละนี่คือเบาะแสแรกงี้งี้
จะได้กระโชน
เก็บหลักฐานปล่อยเครื่องนี้เก็บไปเครื่องนี้กำลังเก็บตัวอย่างอยู่เพื่อค้นหาระบุสิ่งที่ใกล้เคียงกับไอ้สิ่งนี้อะไร
อะไร รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่ปลอดภัยบางอย่าง
ที่นี่เป็นร้านขายของเล่น
ตุ๊กตาดุกดุยตัวใหญ่จัง
Dispenser down!
<laughs> เครื่องระเบิดเลยร้านนี้ของเล่นเต็มไปหมดเลยเด็กๆน่าจะชอบมานะ
เมื่อกี้ใช่แหละนั่นแหละ
<laughs> ฉันเห็นฉันเห็นพ่อของแก
I am your father.
มันคือตัวร้ายจากบัตรละเอียจำได้แต่แค่บัตรละเอียหรือว่ามีแกอยู่ด้วย
เออจักรพรรดิเซิร์ก
จะคำพัดเซิร์ฟผู้ยิ่งใหญ่
นี่อะไรอ่ะ
เขียวๆมันดินน้ำมันฉันสัมผัสได้เอาอีนางอีนางหน้าละเอาอีเอาอีคนสวยนั่นมา เฮ้ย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 สาวสวยพี่ขอเบอร์หน่อยสิ
เฮ้ยมันพูดได้
ไอ้พวกแกเป็นใครฉันกำลังจำศีลอยู่เลยโอ้ยหิวเหลือเกินอ่ะ
Hamburger.
เฮ้ยเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ เอ๊ะแต่พวกแกเป็นใครฮะพวกเรามาเพื่อทำตามหน้าที่และงานของเรามันเป็นงานของเราส่วนงานของแกคือให้พวกเราปราบมันอีกแอบปราบอะไรไม่รู้เรื่องไงเอาไปฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วและฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไปที่นี่มีอาหารมากมายมีของเล่นมากมาย
โอ้ย
ลาวันรอฉันก็ทนมาแล้วแค่คิดว่าไฟทำอะไรฉันได้
อ๋อออกไม่ได้ออกไม่ได้โอ้ยยิงเยอะไหมถ้าทำผิดอะไร
อ๋อเยอะทำไม อ๋อจะทำผิดอะไร
โอ้ ย
ใจเย็นตัว
พรที
ตัวเธอคิดว่าแกเป็นผีและนี่ก็คือโซนแห่งความโซนบาร์บี้โซนแฟนตาซีบาร์บี้บาร์บี้แฟนตาซี
ไม่รู้ แล้วมันอยู่ในกล่องได้ไงอะ
ใครที่ได้ของเล่นชิ้นนี้ไป จะต้องถนอมมันให้อย่างดีไม่เช่นนั้นเด็กคนนั้นจะถูกหักคอหักนิ้ว
ว้าว โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอะ ไอ้
วันนี้
พวกแกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยพวกเราไม่ยอมแพ้นะ
ไอ้แฟนไอ้สองตัวนี้อย่างนี้มาทำลายฉันอ่ะฉันเจ็บไปหมดเลยด้วยสองตัวนี่สิ เฮ้ยนก
ฉันไม่สนหรอก
นั่นมันนกนี่วะพวกแกต้องการอะไรฉันทำอะไรให้พวกแก
แกน่ะไปทำให้ลูกค้าของเราไม่พอใจยังไงแล้วหน้าที่ของเราก็แค่รับจ้างแล้วมาจัดการอีกทีหนึ่ง
ฉันทำหน้าที่ของฉันแกทำหน้าที่ของแกหมายความว่ายังไงฉันไม่เข้าใจอย่ามาทำลายฉันฉันไม่อยากทำลายพวกแก
โอ้ย
ดูบอกว่าจะรักเพื่อนนะคบคนชั่วไปพวกแกก็เป็นคนชั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปืนลำแสงจี้สัตว์ใคร
ว้าวมันรู้สึกว่าแรงเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ
โดน nerf ปืนลำแสงจีสัตโดน nerf ไอ้ทำไมพวกแกทำอย่างนี้ หาไอ้หาไอ้ก้อนดินน้ำมันอ้วนนั่นเร็ว
ไหน มันอยู่ไหนกัน
มันไม่ เหมือนลูกค้าจะถามเหมือนกันว่าว่างานเสร็จหรือยังอะ
เอ่อยังไม่เสร็จครับยัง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 ไม่อยู่ยังอยู่แล้วเราต้องจัดการให้สิ้นซากครับ
มันยังไม่เจอตัวแล้วผมผมทำการยิงปืนปุ้ยปุ้ยยิงปืนอัดยิงปืนอัดลมใส่มันแล้วมันก็หายไป
โอ้ย
ไอ้สองตัวนี้ฮะ นี่ฮะชาคอน้องสาวแกไปแล้วแกเป็นรายต่อไปแน่นอนแกจ้างไอ้สองตัวนี้ไอ้น่าเกลียดสองตัวนี้มาทำร้ายฉันใช่ไหมฉันทำอะไรผิดฉันอยู่นี่มานานแล้วพวกแกเป็นอะไรกับฉันนะเรื่องส่วนตัวผมไม่ยุ่งผมแค่ปราบมันฉันเป็นมิตรกับเด็กทุกคนไม่แต่ไอเด็กสองตัวนี้อยู่ดีมันเกลียดฉันแล้วมันก็ทำร้ายฉันตลอดเลยแล้วนี่จ้างคนทำร้ายฉันงั้นแหละฮะฉันจะแจ้งตำรวจฉันจะแจ้งตำรวจ ไม่เป็นไรนะครับลูกค้าลูกค้ายังโอเคดีผมหักคอลูกค้ากลับมาที่เดิมให้แล้วผมลูกค้าจะตายไม่ได้เพราะผมจะไม่ได้เงินครับ
ใช่ครับและพวกนี้อะไรอ่ะ
ไอ้พวกทหารของเล่นเหรอตำรวจมาแล้วพวกแกตายแน่จับมันไปเลยฆ่ามันทิ้งมันเลยก็ดีไอ้พวกนี้มันบุกรุกครับลูกค้าจะต้องปลอดภัยแต่ก่อนอื่นผมขอเข้าไปอยู่ด้วยคนนะครับ
ทำอะไร โอ้ โอ้ข้างนอกร้านก็มีเอ้ย อ้า
รีบเข้าไปนี้เร็วไอ้ไอ้ไอ้ตุ๊กไอ้ไอ้กระต่ายไอ้ตุ๊กไอ้กระต่ายเน่า
อ้า อ้า ฝีมือพวกนี้โคตรเก่งเลยโอ้
ลูกค้าครับ มันยังไงกันแน่ครับตกลงเรื่องราวเป็นยังไงครับไอเด็กสองคนนี้มันเกลียดฉันและมันจ้างพวกแกมาทำร้ายฉันอ่าไอ้เหี้ย
โอ้ย
พุงสลาตัน
โอ้โหยิงเหมือนไปแค้นเหลือนแบบเราไปฆ่าใคร
นี่ นี่ นี่เอาไงฉันขอลาพวกแกล่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วไอเด็กสองคนนั่นต่างหากพวกแก โกมุโนโกมุโน โกมุโนมุโน ดูไอ้ได้ไอ้ได้ไอ้ได้ดูมือดูมือ
โอ้ยเจ็บอยู่
โก
ลอยลอยไฟพุงอ่ะ
โกมุโนมุโนจิ๊บ เอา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 มือแตะพุงเอามือแตะพุงโกมุโนโกมุโนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยใครก็ได้ ฉันโดนรังแก โอ้โห อะไรนะเพื่อนช่วยฉันด้วยมุโนมุโน โกมุโนมุโน
เดี๋ยว โอ้ วุฒิเป็นบ้าไปแล้ว
ว้าย
เนี่ยวุฒิข้าง มันไม่เป็นไรเลย
วุฒิอยู่ตรงนั้น He's standing right there menacingly.
อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย Squidward เล่นบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
จะหัว
ดูที่มากินฉันเหมือนแกมากินฉันทำไมอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาไม่มีใครอยู่กับของเล่นไหม
เฮ้ย
ไอ้โรบอก มันมันทำเพื่อปกป้องเพื่อนของมันอืมเล็งอย่าง sniper อี โรบอกเหรอ โรบอกเหรอนายระวังรถไฟ
โอ้ยโอ้ย
โรบอกเหรอ โรบอกเหรอ
โอ้รู้สึกพวกห่วงเรื่องพวกนี้มันจะรักกันมากเลยนะ
จัมโบ้เพื่อนของพวกแกกำลังโดนไล่ล่า
ฮ่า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 
จะโดนหมายหัว อากี้ช่วยหน่อย ไอ้ไอ้นี่นี่เอง ว้าย มันมันเป็นกับดักแล้วเราแปลเป็นของเล่นแบบพวกมันไหม
นั่นสิมันกลมกลืน ว้า ฮะได้ผลเหรอ
มันยังรู้ มันจับกลิ่นเราได้
นี่อะไร
โอ้โอ้ หักดำ โอ้
โอ้ยโอ้ยมันได้ผลเหรอ
ลูกค้าเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้ดูโอ้เวลามันดำไปหมดเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่ขาวไอ้ขาว
ไฟตกเลย
โอ้โห มีคนเต็มเลย ลูกค้า
ไม่
โอ้ยลูกค้าลูกค้า
เฮ้ยไอ้นี่มันจะเอาไฟกลับมาแล้ว
สาวนายหายไปไหนแล้ว
ไม่
โอ้ย
แกแกทำอะไร
แกทำอะไร
ที่ฉันแกทำอะไร โอ้ยเต้นเต้นกัน เต้นเต้นแกเขินกัน
หยิบอะไรออกมาไม่รู้หยิบทีเดียวหายไปทั้งแบบเลย
เฮ้ยแต่อย่างน้อยไอ้ไอ้อ้วนไอ้จัมโบ้ก็ตายใช่ไหมฉันยังอยู่ดี
พอใจยัง
ฉันยังอุดมสมบูรณ์พวกแกยอมแพ้หรือยัง ฮะพวกแกยอมแพ้หรือยังฮะโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยพุงมันเอาพุงมันเอาพุงชนหน้าโอ้ยมันกำลังเยาะเย้ยเรา นี่
โอ้โห
นี่แหละ
โอ้ย
แกคิดแล้วว่าไอ้โจรตายบ้านที่ทำให้ฉันได้
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปไม่ได้มันจิ้วแพ้อย่างนั้นเหรออ้าวเอาคุยอ้าว
พงสลาตันหนักร้อยตัน
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยฉันยังไม่ได้มาเพื่อตาย
เออ โอ้
ฉันมีของขวัญให้แกและนี่จะเป็นคำขอโทษฉันมองแกผิดไปฉันขอโทษแกเป็นคนดีนี่หว่าแกจะบอกแกแล้วไอเด็กสองตัวนั่นแหละมันจ้างแกมาเพื่อสนองตัณหาง้อว่ามันฉันมีของขวัญให้แกถือว่าเป็นคำขอโทษโปรดรับเอาไว้ด้วยแกจะรับเอาไว้ไหมเจ้าจัมโบ้ อ่าแน่นอนเราคุยกันได้บ๊ายบาย